ท่านราชินี ท่านทำให้พวกเราสับสนนะ ทำไมท่านถึงเก็บธงมาทั้งสองอันล่ะ ในกฎของเกมเรา
ท่านราชา ข้าไม่ได้ตั้งใจมาเพื่อจะชนะ หรือมาทำให้พวกเราต้องแตกแยก แต่ข้าตั้งใจมาที่นี่ เพื่อที่เราจะได้รวมตัวกัน ต่อสู้กับพวกอังกฤษเจ้าเล่ห์นั่น
ท่านยิ่งใหญ่จริงๆช่างใจกว้างเหนือแม่น้ำราชินีลาไดสาขา ท่านควรจะแสดงความยินดีกับราชินีลักษมีนะ
พระเจ้า เมตตาด้วยเถอะ ท่านลาได ท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ทำไมข้าเป็นอะไรไป เจ้าเอากองทัพมาทำไมกัน
ท่านราชินี มีคนบอกเราว่าท่านถูกลักพาตัวไป มีคนบอกว่าท่านกำลังตกอยู่ในอันตราย
เจ้าโง่ แล้วนี่เจ้าไปฟังข่าวปลอมมาจากใครอีก เอามาทั้งกองทัพแบบนี้ ถ้าศัตรูของเราน่ะมัน
ใช่ท่าน ศัตรูของท่านไปถึงวังออชาแล้ว ตอนนี้ผู้บัญชาการของจันซีกับดาเทียได้โจมตีออชาแล้ว <laughs>
อย่างนั้นสินะ นี่แผนของเจ้าสินะ เจ้าหลอกให้ข้ามาเข้าร่วมการแข่งขันจะได้เข้ายึดออชาอย่างนั้นเหรอ นี่เจ้า ทรศออชาเป็นครั้งที่สองแล้วลักษมีใบ ตัวเจ้ามันก็ดีแต่พูดเท่านั้นข้าจะไม่มีทาง ให้อภัยเจ้าเด็ดขาดเลย นาด เตรียมทำสงคราม เฮ้ย สงครามเหรอ
ราชินีซาคา ถ้าพวกอังกฤษนั่นทำร้าย หรือว่าทำไม่ดีกับข้า ข้าก็ไม่ลังเลที่จะตอบโต้ แต่โชคไม่ดีเลย ที่ตอนนี้พี่น้องในประเทศ กลับจะต้องมาต่อสู้กันเอง เจ้าไม่เข้าใจหรือไงว่าพวกอังกฤษน่ะมันวางแผนอยากให้เราทะเลาะกัน ชาวอินเดียอย่างเราไม่เคยหักหลังกัน แต่มันคือความขี้โกงของพวกอังกฤษ
ท่านดาไลเชื่อข้า มันเป็นนิสัยของลักษมีใบที่จะต้องโทษชาวอังกฤษตลอด ที่จริงแล้ว หลังจากกันกาดาราวตาย นางก็อยากจะได้ออชา เพื่อที่จะได้เป็นราชินีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพื่อจะได้อวดว่าเก่งที่สุด
หุบปาก ไอ้ลิงขาว ลักษมีใบคนเดียวก็เอาชนะอังกฤษได้อย่างสบาย ทั้งบุนเดลคานรู้กันดี ว่าลักษมีใบไม่มีทางทำร้ายคนในประเทศตัวเอง
ใช่ ก็ถูกนะ ถึงได้ส่งทัทยาโทเปกับกองทัพไปที่ออชางั้นสินะ
โกหก เจ้าโกหก ชาวอินเดียไม่โจมตีจากข้างหลังใคร เราสู้กันซึ่งซึ่งหน้า เชื่อข้าลาได้ อังกฤษเจ้าเล่ห์พวกนี้ มันต้องการให้เราทะเลาะกันเอง ไม่อย่างนั้น ข้าจะมาเข้าร่วมการแข่งขันนี้ทำไมกันล่ะ ข้าเป็นฝ่ายที่ยื่นมือขอเป็นพันธมิตรกับท่านนะ ข้าอยากจะให้บุนเดลคานกลับมาปรองดองกันอีกครั้ง ไม่เข้าใจหรือยังไงล่ะ ท่านไม่เข้าใจอะไรเลย ราชินีซาคา เจ้าเสียสามีของเจ้าไป ข้าก็เช่นกันและข้าขอสาบานด้วยเลือดข้า ว่าข้าพูดจริงทุกคำ เจ้าอย่าเป็นหุ่นเชิดให้อังกฤษ เรามาปรองดองกันจะดีกว่านะ ถ้าข้าอยากจะยึดออชาจริง ข้าจะเสียเวลาไปช่วยชีวิตเจ้าเอาไว้ทำไม เพราะว่าความตายของเจ้าน่ะ น่าจะส่งผลดีกับข้ามากกว่า ลาได เจ้าน่ะเป็นเหมือนกับพี่สาวของข้า ข้าอยากจะให้เจ้าตายได้ยังไงกันล่ะ และข้าเป็นฝ่ายเข้าหาเจ้า ข้าอยากให้ความบาดหมางระหว่างเรานะ ให้มันจบลงสักที ลักษมีใบไม่เคยทรยศใครและไม่มีทางจะทำ เจ้าไม่อยากจะให้ออชา มีส่วนในการขับไล่พวกอังกฤษอย่างนั้นน่ะเหรอฮะ คิดดีๆลาได้ คิดดีๆ คิดดีๆ
หม่อมฉันไม่อยากจะพูด แต่ว่านางกำลังปั่นหัวท่านอยู่นะ ไม่ท่าน นาง
ข้าเชื่อสัญชาตญาณของข้า แน่นอนว่าลักษมีใบ ช่วยไม่ให้ข้าต้องตกเหว ข้าเป็นหนี้ชีวิตเจ้าแล้ว ข้ายอมรับข้อเสนอของเจ้า
ทัศยาข้ารู้สึกว่ามีการวางแผน เพื่อจะหลอกเราให้มาที่นี่นะ เจ้าอาจจะพูดถูกนะ ข้าก็ว่าเช่นนั้นเหมือนกัน เรากำลังถูกล่อให้มาตกหลุมพรางนี่ งั้นเอาแบบนี้ เราจะปล่อยคนคุกทั้งหมดแล้วรีบไปจากที่นี่กัน เราจะไปจากที่นี่กัน
ไปแล้วไปไปไป
อืมฮึ
ยินดีต้อนรับ
ราชินีลักษมีใบพูดความจริง ข้าได้เห็นด้วยตาตัวเองในวันนี้ ถ้านางต้องการ นางปล่อยข้าตายและแขวนธงจันทรีก็ได้ แต่ว่านางเก็บธงออชาเอาไว้ แล้วนางก็ได้พิสูจน์ตัวเองแล้ววันนี้ คนที่อยากจะเป็นมิตรนะ ไม่มีทางทรยศใครได้ หลังจากวันนี้เป็นต้นไป ข้าจะไม่ถือสาจันซีอีก ลักษมีใบ จากวันนี้ เราจะมาเป็นมิตรกัน และในวันนี้ ต่อหน้าพวกเจ้า ราชินีออชาลาไดซาคา จะเชิญเจ้าลักษมีใบไปที่ออชาไปเป็นหนึ่งเดียวกับเรา มิตรภาพของเรากับเนวาคาจะได้เป็นตัวอย่างให้ดินแดนอื่นๆ และทำให้ประชาชนกลับมาดีกัน เราจะเป็นหนึ่งเดียวกัน จากนี้ไป เราจะเป็นหนึ่งเดียวกัน พี่สาวอย่างข้าจะฟังเจ้า ดีไหม
ดี
ท่านราชินี มันผิดแล้วผิดมากท่านเชื่อราชินีจันสีงั้นเหรอถ้าท่านไม่เชื่อท่านก็ไปที่ออชาเลยไปดูด้วยตัวเองเลย
ไม่ว่ายังไงไม่ว่าที่ไหนข้าพูดแล้ว ข้าได้ผูกมิตรกับลักษมีใบแล้ว จำเอาไว้ซะไอ้ลิงขาว
แต่ว่าท่าน
อยากกล้าดี นาด จับตัวเขา
ทหาร
เฮ้ยเฮ้ย
ทุกอย่างจะชัดเจนเมื่อเราไปถึงออชา
เฮ้ย
ฮามิลตันสิ่งที่เจ้าได้เห็นเป็นแค่การเรียกน้ำย่อย วันหนึ่งทั้งอินเดียจะต้องปรองดองและพวกเจ้าจะต้องถูกไล่กลับไป แบบพวกข้างถนนไม่มีทางหาทางกลับเจอ
ราชินีแห่งออชาจงเจริญ ราชินีลักษมีใบจงเจริญ ราชินีแห่งออชาจงเจริญ ราชินีลักษมีใบจงเจริ
อชาจงเจริญ ใบจงเจริญ ราชินีแห่งออชา ต้องการให้ราชินีลักษมีใบ ถูกจับตัวเอาไว้ที่นี่
เราจะเล่นงานพวกเจ้า เราจะไม่ฆ่าพวกเจ้า เราจะไว้ชีวิต พวกเจ้าคงห่วงที่จะเหงาสินะ ไม่ต้องกลัว ข้าจะทำให้พวกเจ้าหายเหงาเอง โอ้โปรดฟัง โปรดฟัง ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติของเรา ราชินีแห่งจันทรี ลักษมีใบ ใช่ใช่ใช่ ชื่นชมไปสิต้อนรับเลย เพื่อนร่วมคุกของเจ้าราชินีลักษมีใบจงเจริญราชินีลักษมีใบจงเจริญ
เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เนลสันข้าจะไม่มีวันไว้ชีวิตแก ข้าจะไม่ไว้ชีวิตแกเด็ดขาด ราชินีเกิดอะไรขึ้น ราชินี พูดอะไรหน่อยสิท่าน จันสีของเราตกอยู่ในอันตรายพูดอะไรหน่อยท่านช่วยพูดอะไรหน่อยสิ ท่านราชินีพูดอะไรหน่อยสิท่านราชินี ท่านราชินี
ท่านราชินีลักษมีใบมีสภาพเป็นแบบนี้งั้น ข้าไม่อยากจะเชื่อเลย ไม่อยากจะเชื่อตัวเองเลย
ท่านราชินี ท่านราชินี เกิดอะไรขึ้นนะราชินี
นับถือลาไดสาคาเลย นางคือราชินีตัวจริง แล้วนางยังดูแลเนลสันอย่างดี นางยังจับเจ้ามาได้ นางนี่เก่งจริงๆเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
จะเครียดไปทำไมกัน โอ้ใช่ใช่แล้วเจ้าคงห่วงเรื่องจันทรีสินะ เพราะว่าทัทยากับรากุนาถกับเจ้าถูกจับตัวเอาไว้ที่ออชา แล้วจันทรีจะอยู่ยังไงล่ะเนี่ย บัลลังก์ว่างอยู่นี่ จันซีไม่มีผู้ปกครอง ลูกบุญธรรมเจ้าก็ตัวคนเดียว แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงท่านราชินีข้าจะไปที่นั่นเอง ข้า จะไปช่วยกอบกู้จันซี ด้วยตัวของข้าเอง ตอนนี้ ข้ามีโอกาสแล้ว รอก่อนเถอะจันซี เนลสันกำลังไปหา